안녕하세요 วันนี้ผมก็จะมาช้อปปิ้งนะครับผมที่ห้างเกาหลีนะครับผมชื่อว่าห้าง AK Plaza นะครับผมวันนี้เราจะมาซื้อรองเท้ากันนะครับ ห้างก็เหมือนห้างบ้านเรานะครับผมมีของแบรนด์เนมเพียบเลยนะครับผมแพงๆทั้งนั้นนะครับ เราก็เดินมาเป็นแก๊งเลยนะครับผมวันนี้วันใช้จ่ายวันใช้เงินครับผม นี่โอ้โหช็อปมันเลยทีนี้ดูสิเสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้น อันนี้ก็จะเป็นช็อป
เขาใส่ New Balance กันนะ
New Balance นะครับผมคนเกาหลีชอบจังแต่ผมใส่อะไรก็ได้ครับ ใส่เขาให้มันหล่อ ไปดูสักแป๊บเราก็ได้มาละหนึ่งคู่นะครับผมค่าเสียหายเกือบ200,000นะครับผมราคาที่เกาหลีนี่ถูกกว่าไทยไป 2-3 พันเลยครับทุกคนแล้วคู่เก่าที่ไทยมันกำลังจะพังแล้วครับผมก็เลยถือวิสาสะซื้อใหม่เลยก็มีรุ่นน้องร่วมอุดมการณ์นะครับช้อปปิ้งเหมือนกันนะครับผมโดนไปเท่าไหร่น้อง
จัดอะไรมา
ไหนดูดิขอดูบิลหน่อย
คืออะไร คืออะไรอ่ะ
อ๋อโดนไป170,000นะครับ เกือบ200,000เหมือนกันนะครับผม ที่นี่บอกเลยของแบรนด์เนมถูกมากครับ ถูกกว่า 2-3 พันบางทีก็ 4,000 นู่นเลยครับผม ถึงว่าแหละมีคนรับหิ้วกันเยอะแยะ ผมก็รับหิ้วเหมือนกันนะ ใครสนใจก็ inbox มาได้นะครับ ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย